สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GRG นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเน็ตผ่อนคลายกันนะครับ กับเกม superfighter นะครับ
เฮ้ย ฉันเล่นด้วย
วันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญกับบอสนะครับ เฮ้ยเอ้ยลดเสียงก่อนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญกับบอสนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี <laughs> เอออกหักเหรอเล่น เล่นด้วยดิ
เออรู้แล้วขอปรับปุ่มก่อนเอาละครับ บอสเป็น
แป๊บนึง
player หนึ่งนะครับ
ตรงนี้ ฉันชอบเป็น player 2มากกว่า
งั้นเอา player 2แป๊บ
player 1ในปรับ
โอเค
อ่ะฮะ WASA เออตรงนี้ถูกต้องละ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น G
แป๊บโอเค G
H J K
โอเค เป็นเอาปรับปรุงเรียบร้อยครับ ส่วนของผมก็เอา1 2 3และก็5โอเค go ได้เวลาเล่นกันแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับ VS หมูนะครับ ของผมนี่ขอจอนนี่ครับ เฮ้ย ขอจอนนี่ ส่วนบอสล่ะครับ
ของฉันเหรอ ขอไม่มีฝ่ายแล้วก็ตัวเดิม
เอเจนต์
Agent 47 Agent 47 ด่านสุ่ม
Let's go
โอ้
กำนันสไตล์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 เฮ้ยชิบหาย
ทำไมไม่มีพวกเลย ว่ายน้ำอย่าถ้าว่ายน้ำเย่
อีพ่อมึงตายแม่
พ่อฉันยังไม่ตาย มาหาว่าพ่อฉันตายมันบาปนะ
บ้าป้า
ไม่บาปป้า เขาว่าฉันจะตายเพราะป้า
ป้าป้าป้า
อย่าแอะ
เอาป้าหมดกระสุนป้าหมดครับป้าป้า
อย่านะป้า
ตายตาย
บอกว่าอย่าไงป้า
ป้าต้ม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 
อ้าวป้าไม่ดี ป้าไม่ดี
ป้า เย่ กระสุนหมดได้เวลาเติม
ป้าเร็วมาก
go กะอย่าลืมเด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 
รับกล่องไหมจ๊ะ
โอ้โห คนอุตส่าห์ยืนที่ไม่เป็นบางคนนะเนี่ย
ง่ายเค เท่ไหม
เปี่ยง
ไงจ๊ะ เท่ไหม
เปี่ยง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 
เย่ เปียกนั่งเหรอฮะขอเปียกมั่ง
อ้าวเดี๋ยวมา
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมันอีกโอ้
เย่ ที่จริงฉันชอบปืน RPG มากกว่า
ปืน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 ไฟปืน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 ไฟ
ไม่
ได้พิตันพิสตัน ร้อนร้อน ฟิว
เย่ไม่โดนอ่ะ
ยายร้อนร้อน
ไม่โดนอ่ะ มันไม่โดน
เปี่ยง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 
อย่า เจ็บนะ
โอ้ no กู โอ้นายอุตส่าห์ได้ขวาน
ไฟ ทำไมไม่กิ่ง ง่ายแล้ว
งั้นเหรอ งั้น เฮ้ยบอส เฮ้ยบอสนี่มัน fuck
จริง
เฮ้ย fuck เป็นอะไร oh no fucking
ใช่ ฟัก
ปี
เย้ fucking
เบรกอู้
เต็มเต็ม
1 5 4 3 2
ไม่โดนสัก
M16 เดเดเด M16 เดเดเด M16 เดเดเด
ไรนะคิด ลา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  เย่
M16 ดึงดึง
มาทำอะไรอ่ะ
ดึงดึง assault rifle
แบบ ไปตายซะ ว่าแต่มันมาทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เป่ง
เย
เฮ้ย
่
ดี
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะแอนทำอะไรอ่ะ
เอ้ย วิ่ง
วิ่งทำไมฉันลงมาแล้ว
slow motion
ถ้าว่ายน้ำเท
ดึง ดึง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 
การปะทะกันอย่างเทพ
ดึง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 
และ เอ็ม
เอสเซียนันน้อยจาน
อะไร
ไม่มีอาวุธแล้วเย่
ทำไมกากจัง แทมแทแดแดมแทมแทแดแดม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 ผ่านประตูเงินประตูทองให้ได้
โอ้ no โหยกิ่งกิ่งกิ่ง
fucking
เฮ้ย
ฉันชื่อฟัก
ฟิวเบย์
ทำอะไรอยู่อ่ะ เป็นบ้าหรือไง
โอ้โหแมกนัม
no จะต้องขึ้นจะต้อง
ไอติมตามแมกนัมเอ้ยหมด แมกนัม
แกเปลี่ยนปืนไม่เกณฑ์เลย
เป่งอือแมกนัมแมกนัมแมกนัม
ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำไปตายสบาย
go เดิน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 
นายจะต้องแพ้ท่าของฉันท่าว่ายน้ำเย่
นายคงไม่โดน
ก็ฉันไม่โดน
บู
ฉันไม่ได้โดน
ฝัดโลดา
ปัดโลได้ครับ
ฟาโลดัสอือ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 แย่
แต่ฉันตกทำไม ขี้ใจร้ายฉันจะฆ่าตัวตาย
เอะ
ทำไมฉันไม่ตาย
เป่งเป่งเป่ง
ฉันตายแล้ว
โอ้โหกระสุน
เก็บหลบได้หลบได้อะ
เออ
เต็มเต็มท้อง
ดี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 
ฉันจะต้อง กั้นตรงนี้ซะ อย่าลืมกล่อง
มอเตอร์รับ
ไม่รับอ่ะ หลบไปหากล่อง หลบไป หลบไปหากล่อง นายทำให้ฉันได้ขวาน
อ้าวไอ้เนี่ยโอ้โห
ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ฟุต
ฟิว ฟิวฟิว
ทำอะไรอยู่เหรอ
เบม
เฮ้ยนั่นมัน เอเจนซี่7แอบขี้โกงครับเย่
<laughs> เหี้ยไอ้
ฉันไม่ยิงหรอกฉันเป็นคนใจดีแค่คว้างระเบิด
โอ้ยเหี้ย
บึ้ม บอกได้ไงว่าฉันแค่
เปียง เปียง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 
ขว้าง ชิขี่ใจร้ายเย่ Oh no ทางบ้าน
โอเค
ทำแทดดำทำแทดดำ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 ทำ ขี่ง่าว
ดึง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 
เฮ้ยลงมาทำไมฮะฮะ
ดึงดึง ดึง ดึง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 
เฮ้ยขี่ใจร้า
I'm so
ยอ่ะ
I don't know it bang bang
อู้
headshot headshot
ยิงมันยิงระหว่างกระโดดไม่ได้อ่ะโอ้เซ็งเลย
ดำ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  เซ็งตึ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 ง
แบบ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 ยูเย่ว้าฮู้อ่ะฮะเย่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 
ตึง เป้ง เป้ง เป้ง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 
ฮ่า ฮ่าฮ่าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า แม็กเพลเยอร์ติง เฮ้ยไม่โดนอ่ะ
เอ้ยบอสนายอยากกินไอโอ้โห
ตำตำตำ อยากกินฟุตบอลไหม
อยากกินไอติมไหม
อยากกินฟุตบอลไหม
ไอ้อะ ไอติมตามแมกนัม แมกนัมวัว
โกดไรเดอร์ไอ้ยาโกดไรเดอร์โกดไรเดอร์
เด่นเด่นเด่น นะครับเดี๋ยวก็จะส่ง webgame ไปให้นะครับ ตาม description เลยไอ้เหี้ยเอาหัว เอาหัวพ่อฉันไปประกันเอื้อ
อย่า no ควันลุกฉันไม่ใช่โกดไรเดอร์
ฟิว
ฉันไม่ใช่ถังน้ำมันไปไกลๆลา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 
โอ้โห เบบ เฮ้ย slow motion ตบตับตบ
ฉันชอบ10 วิมากกว่า ยิงอะไรอ่ะ เย้ อ่ะฮะ เฮ้ยขี่ระวังตกบันได
อี อัน
นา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  เย่ ล็อกประตูเย่ล็อกประตูแล้ว
แกะ
ตอนนี้นายขึ้นมาไม่ได้เฮ้ยอย่าดิ
แป๊บ
ไปไหนเอ่ย
เสร็จละเสร็จเลย
โอ้เป็นที่น่าเสียใจขี่ตายแล้ว ฉันขอคารวะแกขี่อ่ะ ขอละวะ
เมื่อไหร่มันจะเสร็จฟะพอแค่นี้ก่อนนะครับ